สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมแฟรงค์รถหลักหมื่นนะครับ ในรายการรถบ้านหลักหมื่น FF CAR นะครับ ก่อนอื่นนะครับ กล่าวทักทายสวัสดี FC ที่น่ารักของเราทุกๆ คนทุกๆท่านก่อนนะฮะวันนี้พามาชมเชฟโรเลตรถบ้านมือเดียวป้ายแดงซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะฮะรถคันนี้สภาพ1ใน100เลยนะฮะเข้ามาหนึ่งคันนะครับ วันนี้ใครพลาดคลิปนี้แล้วโคตรเสียดายเลยนะฮะราคาเหลือไม่ถึง 10% ของป้ายแดงป้ายแดง 740,000นะคันนี้นะฮะราคา 59,000 บาทนะครับผมส่งฟรี 100 กิโลนะครับ ตัวนี้เป็นเชฟโรเลตออปต้านะครับ 1.8 LT นะครับ ตัว SS นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดอะนะฮะระบบเบรกนะฮะได้มาเป็นดิส4ล้อนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยได้ถุงลมนิรภัยมา 2 ใบนะครับ เป็นแอร์แบ็กนะครับพวงมาลัยแล้วก็คนนั่งนะฮะได้มาถึง 2 ใบเลยนะครับ ทุกอย่าง multifunction หมดนะครับ ท็อปลูกเล่นเยอะมากนะครับ เปิดปิดด้วยกุญแจรีโมทนะฮะเปิดปิดล็อกด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะฮะ นี่แล้วเปิดฝาท้ายก็ด้วยรีโมทเหมือนกันนะฮะทุกอย่างท็อปสุดนะฮะในตระกูลนะฮะแล้วไม่ต้องถามเรื่องอะไรนะครับ คันนี้เซอร์วิสศูนย์บริการเชฟโรเลตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นของเหลว ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องทุกอย่างนะครับ เช็คความปลอดภัยมาแล้วรถคันนี้ซื้อไปใช้งานอย่างเดียว แล้วถามเรื่องอะไร ไม่ต้องห่วงผม support เรื่องอะไรให้อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะซื้อไปนะครับ อะไรอะไรตรงไหนเสียหาร้านไม่ได้ติดต่อผมได้เลยนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับรถยังเป็นรถปีใหม่อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเรื่องอะไรจะหาไม่ได้อะไร ร้านค้าทั่วไปยังมีให้บริการอยู่นะครับผมมาพามาชมรถรอบคันนะครับผมนะภาษีพรบนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีพรบปี 69 ประกันภัยชั้น2บวกนะครับ ไม่ระบุคนขับนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมรถคันนี้นะครับผมสภาพ1ใน100แล้วดูสีสันผมตีให้ไปเลย 85% เงาฉ่ำใครพลาดคลิปนี้แล้ว ใครหารถราคามอเตอร์ไซค์อ่ะลูกพี่นะฮะ FC ราคามอเตอร์ไซค์แล้วพี่ได้รถสภาพเนี้ยเอามาจอด โอ้โหดู รถเก๋งสักหนึ่งคันแล้วภายในโคตรสวยนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะฮะโอ้โหครบจบนะฮะแล้วดูยางได้มาเป็นปี 22 นะฮะของ Maxxis นะครับโหแล้วดูล้อแม็กนะฮะเป็นของเชฟโรเลตขอบ 16 สีสวยแบบนี้เลยสเกิร์ตรอบคันนะฮะอ่ะเรามาดูนะครับการสาดครบนะครับ หลังหุ้งหลังคานะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะฮะสวยงามนะครับ ได้มาเป็นไล่ฝ้าอีกโอ้โหดู รอบคันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ detail รอบคันมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ 2 จุดนะครับ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับออปต้า 1.8 LT นะฮะท็อปสุดแล้วนะครับ นี่ ดูภายในนะครับดูภายในอ่ะดูภายในก่อนอ้าวล็อกล็อกล็อกนี่ดูเปิดฝาท้ายก่อน นี่เปิดฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมทนะครับเบาะปรับพับได้นะฮะนี่ดูโอ้โหยางอะไหล่นะครับที่จัมแบตนะครับอยู่ครบหมดแบบนี้เลยนะครับโคตรกว้างกว้างจริงนะฮะดูโอ้โห ใครหาใช้งานนะครับไม่ผิดหวังเลยคันนี้นะครับผมนะลองเปิดใจให้เชฟโรเลตแล้วท่านจะไม่เสียใจนะครับคันนี้รับประกันเลยใช้อีก3ปี4ปีก็ไม่ต้องซ่อมนะฮะดูถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำในหม้อน้ำนะเวลาเดินทางไกลนะครับท่านเป็นท่านผู้หญิงก็เข้าศูนย์บริการคอกพุงคอกพิษหรือว่าศูนย์บริการของ อะไรก็ได้นะครับที่ซ่อมรถอ่ะเดี๋ยวนี้คนไทยไม่ต้องห่วงฮะ โอ้โหดูภายใน จบพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะ ภายในโอ้โหดูถ้าพี่ผู้หญิงเห็นแล้วน่าจะแบบ นะรถคันนี้เป็นรถของอาจารย์นะฮะบอกตรงๆเลยนะครับดูแลดีมากพื้นพรมนะครับสวยนะครับแล้วดูที่วางเท้าแขนนะครับมีที่วางแก้ว2จุดเบาะปรับพับได้อีกต่างหากนะฮะแล้วดูโอ้โหพื้นพรมสะอาดสะอ้านเบาะนุ่มๆนะฮะแล้วดูเบาะปรับพับได้แบบนี้ นะฮะ ท็อปสุดมีที่ไหนเล่ามีที่นี่แหละนะฮะนี่ แล้วมาดูนะครับฟังก์ชันหน้ารถกันนะฮะฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะฮะที่น่าสนใจโอ้โหข้างในสะอาดไม่กล้านั่งเลยอะ <laughs> สะอาดเกิน <laughs> นะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะฮะ นี่ดูติดแล้วนะ เครื่องเงียบมากนะฮะเครื่องเงียบมากนะฮะ นี่ดูตัดด้วยลายไม้สวยๆเลยแผงประตูคอนโซลนะครับเป็น3เฉดสีนะครับผมนาฬิกานะครับตรงนะฮะ ไฟขอทางนะครับติดหมดนะฮะแอร์แบบดิจิตอลหนาวๆเลยนะปรับเอาต่ำสุดได้ แบบได้18องศาต่ำสุดโคตรหนาวเลยเอา25พอ25ก็หนาวแล้ว นี่ก็ประมาณนี้เลย นี่เก๊ะใส่ของนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้อีก2ใบนะครับใส่ของอะไรก็ ที่เสียบ USB ตรงนี้1จุดแล้วก็ตรงนู้นอีก1จุดเห็นไหม อยู่ข้างในอีก1จุดนะเปิดได้เห็นไหม นี่2จุดเลยนะครับ โอ้โหรถพวงมาลัยดูใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กนะครับผมตุ่มแต่นะครับซ้ายขวาไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับกระจกปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย นะครับเวลาไปจอดไหนนะครับก็ปรับสามารถปรับไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยนะครับปรับข้างไฟฟ้าตรงนี้นะครับแยกซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงลื่นๆเลย นี่ขึ้นลงลื่นๆเลยทั้งหมดเลย ก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับ FC นะครับใครที่หารถใช้งานราคาถูกนะครับลองดูคันนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมไปดูห้องเครื่องกันไปชมห้องเครื่องกันนะฮะ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องอันนี้ผมสตาร์ทแล้วล่ะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกัน นี่ ไปชมการขับขี่ด้วยนะไม่ใช่แค่ชมห้องเครื่องอย่างเดียวโอ้เครื่องนี้แทบจะไม่ได้ยินเลยลูกพี่นะฮะราคา 59,000 บาทเท่านั้นเอาให้ไวนะคันนี้ ดูห้องเครื่อง โคตรเดิม เดิมจัด เดิมทุกจุด สตาร์ทเครื่องอยู่นะเนี่ย ได้ยินไหม ให้ไล่ดูเลยห้องเครื่อง ใครไม่ซีเรียสนะครับผมนะอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆไอ้ที่ผมแบบ ไม่ได้เจอหรือว่าอะไรนะแบบสีสันแบบอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะอะ แบบเนี้ยแบบหางไอ้ตัวเนี้ยนะ มันก็จะมีบ้างนะเห็นไหม แค่นั้นเองนะครับผมแค่นั้นเองลองเปิดใจให้ 59,000 บาทนะฮะโคตรถูกเดี๋ยวไปทำการขับขี่กันนะฮะ ทำการขับขี่กัน นะครับผม ใส่เกียร์นะครับนี่เบรกมือนะครับง่ายๆเหมือนรถกระบะเลยกดนะครับเข้าเกียร์ R เกียร์แบบขั้นบันไดเห็นไหมเกียร์ R ตรงนี้ก็จะแจ้งเลยว่าเข้าเกียร์ R แล้วนะ เดี๋ยวดูปะ ทำการขับขี่กันดีกว่านะครับ ปิดไฟก่อนนะครับแล้วดูโอ้โหที่บังแดดอ้าว มีอะไรเนี่ยโอ้โห ของผู้ชายก็มีนะแล้วฝั่งนี้มีไหมเอ้ามีสองฝั่งเลยโอ้โหออปชั่นโคตรเยอะนะออปชั่นเยอะมากเยอะจริง คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวัง และช่วงล่างนิ่งนิ่งเงียบ นะฮะ นี่อ่ะไป ติดก็ติดธุระนะฮะไป ต่างจังหวัดมานะครับผมแล้วก็ ไม่ได้ขายรถก็ประมาณเกือบอาทิตย์กว่าแล้วนะตั้งแต่หยุดปีใหม่มานะฮะ นี่โอ้โหขับใช้งาน ไม่ผิดหวังบอกให้นะฮะ รับประกันไอ้สีแดงๆนี่ผมไม่ได้คาดเข็มขัดนะ <laughs> นี่นะฮะโอ้โหดูการขับขี่บอกให้โคตรดีดีเยี่ยมดีเลย นุ่มมาก ก็คือรถใหม่อะเนาะพี่เนาะ ปีใหม่แล้วจัดไฟแนนซ์ผมว่าเกินราคาที่ผมขายแน่นอนนะฮะปี 2007 เกินผมว่ายังไงก็เกินแต่ผมขอรับเป็นเงินสดก่อนนะครับขอรับเป็นเงินสดก่อนเท่านั้นนะฮะ นี่ 59,000 บาทนะครับ อยู่อยุธยาอำเภอท่าเรือนะครับนะอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนี่นะฮะ นี่ ซ้ายขวานะครับไม่มีรถนะครับ Let's go นะฮะนี่ ขับให้ดูจริงๆเลยนะครับของจริงไม่มีเขินแน่นอนนะครับกับแฟงรถหลักหมื่นไม่ใช่แค่รีวิวรอบคันนะครับรีวิวปุ๊บถ่ายลงปั๊บนะฮะ รถดีๆแบบนี้สภาพ1 ใน 100นะครับหาใช้งานราคานะครับ 59,000 บาทราคามอเตอร์ไซค์โอ้ขับโคตรดีอ่ะลูกพี่ รอบเริ่มแบบนิ่มมากโอ้โหขับเป็นร้อยแบบนิ่มๆเลยอ่ะเผลอๆขับเป็น120นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะความนิ่มของเขา แล้วจะหลงรักนะฮะเจ้าเชฟโรเลตเนี่ยขับเป็นร้อยแบบนิ่มๆเลย เหยียบซะ120 เหยียบสัก120นะ นี่120เนี่ย120 120แบบนิ่มๆนุ่มๆขับมือเดียวสบายสบายไม่มีโยกไม่มีเยกไม่มีสาย นะฮะขับดีมาก นะครับ น้ำมันก็โคตรประหยัดพี่เชื่อไหมรถคันนี้ผมได้มาตั้งแต่น้ำมัน ครึ่งถังอ่ะ แล้วตอนนี้น้ำมันกำลังจะตกขีดอ่ะผมใช้งานนะผมวิ่งไปเอานะครับที่จังหวัดสระบุรีนะ วิ่งไปเอาที่จังหวัดสระบุรีนะ ก็ไป40โลนะฮะ ไปเอารถไปขาไปไม่คิดนะขากลับ ก็40โลนะฮะ40โลบวกเข้าเมืองอีก30โล70โลแล้วกลับจากในเมือง นะฮะ อีก30โลเป็น100โลแล้วนะ แล้วก็ ไป ในอำเภอ เนี่ย4รอบ ผมใช้คันนี้ ไปในอำเภอ4รอบ นะฮะไปกลับอีก30โล นะครับก็เท่าไหร่อ่ะ200กว่า ใช่ไหม โอ้โห ทั้งรวมทั้งหมด200กว่าโลน้ำมันนะพี่ดูดิ โอ้โห น้ำมันจากครึ่งถังยังเหลืออยู่ขีดกว่า200กว่าโล นะฮะครึ่งถังเนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าเขาเติมน้ำมันมาในถังอะ700นะผมก็ไม่รู้ว่าน้ำมันในถังอ่ะไอ้ถังเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันกี่ลิตรนะ แต่เขาบอกว่าเติมมา700มันก็เลยมีอยู่ครึ่งถัง นะฮะ ผมว่าโคตรประหยัดเลย ประหยัดมาก นะฮะกับรถราคาประมาณนี้เครื่องต้องสมบูรณ์ลำดับแรกอ่ะพอสตาร์ทเครื่องนี่เครื่องไม่แทบไม่ได้ยินเลยนิ่งกิ๊บไม่มีกระตุกไม่มีกระโชกกระชากไม่มีอะไรเลยแล้วดูผมขับพี่ก็น่าจะรู้แล้วนะฮะรถไม่ดีจริงผมไม่รีวิวถึงใจขนาดนี้ทุกคันนะฮะผมรีวิวถึงใจแน่นอนนะฮะผมขับให้เองขับให้เห็นรถใช้งานเองทุกคันนะครับซื้อมาผมก็ใช้งานนะครับคันไหนมันออกยากคันไหนมันออกได้ง่ายก่อนมีน้ำมันหรืออะไรผมก็เอาออกนะครับตามสไตล์แฟรงค์รถหลักหมื่นรถน้ำมันหมด <laughs> รีวิวทีไรน้ำมันส้มตลอดไม่รู้เป็นอะไร หัวจะปวด มีเลือกตั้งกันนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับผม <laughs> ไป แล้วก็ขออนุญาตถอยแล้วครับโอ้โหขับนิ่มมากอะ นิ่มไม่รู้จะนิ่มใช้คำว่านิ่มนิ่มนะฮะ <laughs> ขับดีมาก อยากให้เอาไปลองอยากให้เธอลอง นะฮะโอ้โหอารมณ์ดีเจอรถอารมณ์ดีนะฮะรถมือเดียวอีกต่างหากนะครับรถก็ออกมาเป็นชื่อของคุณสามีนะครับตอนนี้คุณสามีก็ไปออก7ที่นั่งนะฮะ MU-X นะฮะแล้วก็ คันนี้ก็เลยให้อาจารย์นะฮะแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ใช้งาน นะฮะอาจารย์ก็แฟนสาวเขาเนี่ยโอนมาให้แฟนสาวเพิ่งโอนมาให้แฟนสาวเขาด้วยนะเพิ่งโอนมาให้แฟนสาวเขาด้วยนะ ปีที่แล้วนะครับแล้วแฟนสาวเขาก็ไม่เอานะครับเพราะไอ้คันเนี้ยถ้าเขาใช้อ่ะมันต้องจอด ตากแดดจอดที่บ้านพักครูนะฮะไอ้คันนั้นอ่ะคันใหม่เขาจอดในร่มนะฮะเขาก็เลยจะเป็นต้องปล่อยดีกว่าใช้แค่คันเดียวพอนะฮะ สงสัยเจอค่าต่อภาษีปีแรกของไอ้เจ็ดที่นั่งไปมั้ย <laughs> โอ้โหแต่ดีมากอ่ะเขาดูแลรถอ่ะโอ้โหพี่ดูเลย นี่ดู โอ้โหเบาะก็อาจจะมีบ้างนะตามการใช้งานนะโอ้โหแต่ขับดีมากอ่ะ นิ่มอ่ะนิ่มนุ่มหนึบหนับเลยแบบ บอกจะขับสู้รถใหม่ก็ดูความร้อนไม่ยอมขึ้นอ่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยรถเมกันนะพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลยตัดเรื่องความร้อนออกไปได้เลยนะ แล้วไม่ต้องห่วงขึ้นเขาขึ้นดูโอ้โหนี่ดูเกียร์เกอร์เต็มไปหมดนะ D3 D4 D อะไร D2 D1 เต็มไปหมดนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ ระบบความปลอดภัยนี่ทั้งระบบเบรกทั้งระบบอะไรนี่ไม่ต้องห่วงครับเป็นไฟฟ้าหมดนะ 59,000 บาท เอาให้ไว นะฮะนี่รีวิวทั้งไปกลับเลยเด้เป็นไง นะฮะ ไปแล้วก็กลับกลับแล้วก็ไปเป็นไงโอ้โห นี่จี้ตูดรถพ่วง แต่ไม่แนะนำให้อันนี้มันดูเหมือนใกล้นะแต่ช่วงห่างผมอยู่ประมาณ5 เมตรนะฮะ ก็ปลอดภัยนะครับผมนะก็วิ่งด้วยความเร็วที่ไม่สูงมากนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้รถบ้านมือสองของเรานะครับผมนะกดรัวๆคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะอะไรพูดคุยกันได้เลยเป็น FC จากจังหวัดไหนหารถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับแล้วคลิปต่อไปนะครับกดติดตามไว้นะครับมีรถอะไรมานำเสนอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะฮะ เผื่อบางที FC ผมพลาดคันนี้นะครับทำไมพลาดเพิ่งเห็นเองเพิ่งลงเองนะฮะผมลงปุ๊บขายปั๊บลงปุ๊บขายปุ๊บนะ ไวไวจริงๆนะฮะ ขนาดพระอาจารย์ที่ไหน ที่ไหนไม่รู้นะเดินทางนะครับมาจาก อุดรธานี เดินทางขึ้นรถไฟรถทัวร์อะไรก็ไม่รู้มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยโทรมาเอามาเสี่ยงเอานะฮะผมลงเมื่อตอนกลางคืนเช้ามาถึงแล้วนะครับผมเช้ามาถึงแล้ว ผมก็ไม่ได้นัดกันเลยนะ ผมก็กลัวว่าท่านอาจารย์มาปุ๊บแล้วรถมันติดมัดจำอย่างเงี้ยโอ้โห นะฮะจะเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะผมก็ไม่มีรถอันนี้สำรองให้ด้วยนะต้องแจ้งก่อนโทรแจ้งก่อนเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือว่า add ID มาได้ 0840902878 นะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยรถบ้านหลักหมื่นนะครับ ชื่อนี้ไม่มีให้ผิดหวังนะครับผมนะ รถตรงปกถูกใจแน่นอนนะฮะเอาไปก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ทุกอย่างในนี้ใช้งานได้ครบนะครับ แต่ไอ้เครื่องเล่นเนี้ยผมไม่การันตีนะ มันเก่าแล้วนะฮะติดรถเลย ใครจะเอาไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็เอาแล้วแต่เลยนะฮะ เดี๋ยวนี้เครื่องเล่นเพลงถูกแล้วเนาะ ในลาซาด้าก็มีเยอะแยะนะฮะ เครื่องละ1,000 กว่าบาทก็ได้เป็นจอ Android YouTube อะไรก็ได้นะใครคงไม่มีใครมาใช้แบบนี้หรอกเนาะจริงไหม <laughs> สมัยนี้เนาะแผ่นซีดีก็หาซื้อไม่ได้แล้ว ไอ้เทปนี่ไม่ต้องพูดถึงไอ้เทปใส่เนี่ยหาไม่ได้แล้ว แต่รถมันเดิมติดรถอ่ะลูกพี่ มันเดิมติดรถ เข้าใจครับว่ารถออกห้างป้ายแดงไม่เคยทำอะไรไหมเนี่ย พี่ดูคันเนี้ยออกห้างป้ายแดงไม่เคยทำอะไรนะครับ วิทยุยังไม่เปลี่ยนไม่ฟังไม่อะไรเลย นะเสียก็เสียตามกาลเวลาของเขานะครับผมนะ ก็สมัยนี้ก็คงไม่ได้ใช้แล้วดูใส่แผ่นซีดีเนี่ยไปไม่หมดนะ1 2 3 4 5นะ <laughs> เอาก็เอาไปเปลี่ยนเอานะฮะเดี๋ยวราคาส่วนลดส่วนจะเปลี่ยนหรืออะไรมาคุยกันแต่ขอให้มารับที่หน้างานนะหน้ารถนะ แต่ถ้าให้ไปส่ง100 กิโลเดี๋ยวผมส่งให้ฟรี ไม่ว่าจะท่านจะมาจังหวัดไหนนะมาให้ใกล้ที่สุดนะ100 กิโลแล้วส่งให้ฟรีนะฮะ นี่เหนือออกตกอีสานส่งให้ฟรีนี่เป็นไงมาถึงบ้านแล้ว ไม่ต้องห่วงนะฮะ ทุกอย่างของผมนะฮะการันตีนะครับผมนะ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ตอนนี้รถกำลังสวยๆเลยนะอย่าให้ฝุ่น ขึ้นนะ ฝุ่นขึ้นผมไม่ล้างแล้วนะ ล้างเมื่อยแล้วรถ <laughs> นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะกับรถบ้านหลักหมื่น FF Car นะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีรถรุ่นอะไรมานำเสนอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้รถบ้านหลักหมื่นของเรานะฮะเสียงก็อาจจะแหบๆหน่อยนะครับผมเนี่ยเรียบเอกสารชุดโอนพร้อมโอนย้ายได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมต้องแฟงรถหลักหมื่นนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย